มันแตกต่างแบบแตกต่างมากๆก่อนมาเป็นคนติดโซเชียลมากๆเฮ้ยเราก็สุขอย่างนี้ได้นี่ทำไมเรา พูดหนอไม่เที่ยงหนอนะ <laughs> โอเคครับก็ชื่อแชมป์นะครับปรีดีโรจน์พิญโยนะครับก็ปฏิบัติที่โพธิวัณณาตั้งแต่น่าจะช่วงเมษาก็มา3วันทุกเดือนแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มา7วันนะฮะสิ่งที่มันได้เห็นเลยคือ ตั้งแต่วันที่3ช่วงบ่ายก็รู้สึกเลยว่ามันต่างกับคอร์ส3วันมากๆคือนั่งแล้วมัน เหมือนกับเราได้ค้นพบบางอย่างแล้วก็ได้ถามมีการสอบอารมณ์มีอะไรอย่างนี้ครับทำให้เราหมด ไม่สงสัยแล้วก็ปฏิบัติต่ออย่างสบายใจ แล้วพอมันต่อเนื่องมา7วัน มันแตกต่างแบบแตกต่างมากๆแล้วก็เป็นครั้งที่รู้สึกว่ามีสติที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่าอยู่มา7วันคือ ช่วงแรกอยากกลับบ้าน แต่พอเราเอาจิตมาที่ลมหายใจอะแล้วมันทำให้เราไม่รู้สึกว่ามันนาน เราก็อยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับจนมาวันที่7เราก็รู้สึกว่าเราผ่านมาได้ยังไงโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันนานเลย แล้วก็ได้มีโอกาส ปฏิบัติก็รู้สึกว่าก็เป็นการปฏิบัติที่จะว่าเข้มก็เข้มสำหรับเราจะว่าสบายก็สบายสำหรับเราเพราะเหมือนกับ เวลาทุกอย่างมันลงตัวมากๆครับก็ได้ครบทุกบัลลังก์ก็รู้สึกแบบ รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการปฏิบัติที่ เป็น ก็ถ้าไม่นับบวชก็อันนี้ก็ยาวที่สุด ในตั้งแต่เกิดมาแล้วเนาะก็รู้สึกว่าได้เห็นตัวเองในตอนใช้ชีวิตทางโลกว่าเราแบบไร้สติขนาดไหนพอมาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ เห็นถึงสัญญาก็คือเห็นถึงเหตุการณ์ต่างๆในที่เราเคยแบบ อารมณ์เสียจิตใจตัดสินคนผิดไปแล้วแต่พอมาปฏิบัติตรงนี้ครับมันก็ได้ต่อไปมันก็ได้ เปลี่ยนมุมมองเลยว่าทุกคนไม่ใช่เขาไม่ดีหรืออะไรแต่เราก็ต้องเคยทำอะไรบางอย่างตรงนี้มาด้วย นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่า มันอิ่มและสำคัญคือก่อนมาเป็นคนติดโซเชียลมากๆก็รู้สึกว่าความสุขมันติดกับสิ่งกระตุ้นทางโลกเยอะมากแต่พอมาอยู่ตรงนี้7วันมันก็มีความสุขมันสุขแบบ เย็นๆแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราก็สุขอย่างนี้ได้นี่ทำไมเราต้องไปสุขกับ มือถือโซเชียลอะไรเงี้ยครับก็มีความตั้งใจที่จะลด แล้วก็ตั้งใจที่จะปฏิบัติต่อตรงนี้ด้วยแล้วก็ ต้องบอกว่ามันมีความศรัทธากับที่ โพธิวัณณามากขึ้นไม่ใช่เฉพาะแม่ชีนัทนะครับทั้งแม่ชีที่โพธิวัณณาก็สัมผัสได้ถึงคือเพิ่งได้คำตอบว่า มันคือสัมผัสได้ถึงความเมตตาของแม่ชีทั้งหมดคือเราไม่ได้รู้สึกว่าทำอะไรผิดเลยแบบการเข้าไปล้างจานหรืออะไรมันเริ่มสังเกตสัมผัสได้มากขึ้นแล้วก็รู้สึกศรัทธาเพิ่มขึ้นแล้วก็ อยากจะ สนับสนุนหมาย เราเอาทั้งแรงใจแล้วก็แรง ทรัพย์ของเราก็สนับสนุนตามกำลังของเราครับแล้วก็ประมาณนี้ครับจากการมา7วัน ขอบคุณครับ